สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาสอน โหลดเกม อันนี้นะคะ ใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไร เขาสามารถช่วยได้นะคะ กดเข้าไปเลย นี่แอปนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ กดรูปภาพนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เลือกรูปภาพเหมือนกัน สมมติเราเลือกเป็นรูปภาพนี้ ก็ขยายได้นะคะ นี่กดหน้าน้อง แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ นี่แล้วก็มีให้เลือกนะคะให้กดตรงนี้นะ ให้เลือกเป็นตัวนี้นะคะ จะเลือกเป็นตัวไหนก็ได้แต่เราเลือกเป็นตัวนี้ มีสีให้เลือกด้วยนะคะ แต่เราไม่เลือก ตรงนี้นะคะ เลือกรูปภาพเลยนะคะ สมมติเราเอาเป็นรูปภาพนี้นะคะ ของเรานี่แบบนี้เลย เราต้องไปกดใหม่อีกทีนิดนึงนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ใหม่ แล้วก็กดใหม่อีกที มันจะกดตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ดูนี่ค่ะก็เลื่อนลงมาแบบนี้แล้วจะมีอะไรมาให้ด้วยนะคะ สมมติเราเลือกแบบต้นคริสต์มาสก็เป็นแบบนี้นะคะ เอาอันนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวจะเอาเป็นต้นคริสต์มาส เอาเป็นดาว เอ้ยเอาเป็นแบบ นี้แบบนี้ก็เหมือนกับวันคริสต์มาสอะไรเงี้ย ก็กดอันแรกเลยนะคะ อาจจะเป็นรูปเท้าแมว น่ารัก รูปต้นคริสต์มาสก็ดีนะคะ เพราะว่า ต่อไปก็เป็นลายนะคะ เราจะเลือกเป็นลายหิมะเข้ากับเข้ากันดี แบบนี้เลยนะ กดมีแบบ รูปคริสต์มาสเปล่า ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ต่อไปก็คือเสียง คือเสียงต้นไม้นะคะ เออสวยดี แล้วก็ให้ผู้คนนะคะ มากดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะได้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคมันก็จะได้แบบนี้ให้เราพิมพ์ก่อนนะ และให้พวกเรากดบันทึกตรงนี้เลย ก็แถวนี้ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ออกไปเลยนะคะ ออกไปเลย และไปดูก่อนนะคะว่าเราได้หรือเปล่า นี่ค่ะได้แล้ว แค่นี้นะคะ ก็บ๊ายบาย